บทเรียนจากชีวิตของคนยากจน ชีวิตของคนยากจนเนี่ยสอนให้เรารู้ว่า ชื่อเสียงเงินทองไม่มีความสำคัญเท่ากับการรู้จักเก็บและประมาณการใช้จ่าย การมีครอบครัวและคนรักที่แท้จริงก็เช่นกัน นอกจากนี้ยังสอนให้รู้ว่า ความรักและความภักดี มีความสำคัญต่อกำลังใจในการใช้ชีวิต ชีวิตของคนยากจนในประเทศไทย อาจจะกำลังเจอกับปัญหาความท้าทายจากข่าวที่เกิดขึ้นล่าสุด มีบ้านของตัวเองแต่ไม่มีเงิน พ่อแม่ลูกไม่มีเงินจะซื้อข้าวกิน ปล่อยให้ลูกอายุสิบสี่ขาดสารอาหารและตายในบ้าน โดยที่คนเป็นพ่อเป็นแม่มีสภาพอิดโรย ครอบครัวเนี้ยเป็นครอบครัวที่ไม่สุงสิงอะไรกับใคร ไม่มีเงินจะใช้ ไม่มีเงินจะซื้อข้าวกิน อาศัยหยิบยืมเงินจากญาติพี่น้องมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ทั้งๆที่บ้านก็อยู่ใกล้วัด ทั้งๆที่ในกรุงเทพก็มีวัดเยอะแยะ การขอข้าววัดมากินสักมื้อสองมื้อเนี่ย คนที่เป็นผู้ใหญ่ก็น่าจะรู้อะว่าคนเร่ร่อน คนยากจน คนไม่มีเงิน เขาก็คนที่ไม่มีบ้านจะคุ้มกะลาหัว คนที่ไม่มีบ้าน คนที่ไม่มีบ้านน่ะยังสามารถขอทานกิน ขอข้าววัดมากินได้ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาต้องการจะฆ่าตัวตายหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ เพราะคนเป็นลูกอายุแค่สิบสี่ เด็กอายุสิบสี่มันต้องอยู่โรงเรียน ถ้าเป็นโรงเรียนของรัฐบาลน่ะ บางทีเขาก็จะมีข้าวให้กินนะ ถ้าเป็นโรงเรียนของรัฐบาลนะ บางทีเขาก็จะมีข้าวให้กิน หรือไม่ก็พวกแม่ค้าเนี่ยแหละ ให้ชีวิตของคนยากจนในประเทศไทยอาจจะเผชิญปัญหากับความท้าทายอย่างมากมาย การเข้าถึงการศึกษาและงานที่มีรายได้ดี การเข้าถึงบริการสุขภาพที่ดี การมีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมนอกจากนี้ คนยากจนอาจเผชิญกับปัญหาความไม่เท่าเทียมกันและความยากจนแบบต่อเนื่อง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อชีวิตและอนาคตของพวกเขาสาเหตุที่คุณภาพชีวิตของคนในประเทศไทยอ่ะและคนทั่วโลกเนี่ยเสื่อมโทรมลงอ่ะ หนึ่ง การใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย มีรายได้น้อยแต่ว่ารสนิยมสูง การมีเงินเข้ามาไม่พอกับรายจ่าย การขาดการวางแผนการจัดการทางด้านการเงินทำให้เงินหมดและเงินไม่เหลือ การเปลี่ยนแปลงสถานะทางด้านการเงิน คนที่เคยมีเงินมากสู่การไม่มีเงินเลยทำให้ไม่สามารถดูแลตัวเองและคนในครอบครัวได้ มีหลายคนที่เลือกจะบวชในบวรพุทธศาสนาเพื่อหนีปัญหาชีวิตบางคนเข้าวัดเนี่ยก็เพราะว่าต้องการพึ่งวัด บางคนเนี่ย เอ๋เคยคุยนะ มีบ้านอยู่มีงานทำมีเงินกินข้าวแต่ไปเป็นผีพนันแล้วไปติดหนี้ ไปติดหนี้คนในบ่อน ช่วงบอลโลกปีไหนไม่รู้ช่วงบอลโลกเนี่ยไปเล่นพนันบอลแล้วติดหนี้บ่อน ไปติดหนี้เขาอะสองแสนกว่า ทีนี้ก็เลยหนี หนีไปอยู่ที่อื่น เจ้าหนี้อะเป็นตำรวจ กลัวว่าเขาจะตามตัวเจอก็เลยหนีไปอยู่วัดไปเป็นเด็กวัดมาสองปีไปกราบพระที่ ที่ที่ตัวเองรู้จักที่ต่างจังหวัดแล้วก็ฝากตัวเป็นเด็กวัดทางวัดเขาก็ช่วยนะ เขาก็ให้ทำงานให้ช่วยงานวัดทำความสะอาดวัดช่วยงานของวัดช่วยดูแลความสะอาดเรียบร้อยในวัดแล้วก็ทางวัดเนี่ยเขาก็ดูแลให้อย่างดีเลยเขาก็ ญาติโยมบางคนสงสารก็ให้เงินทางวัดก็ให้ข้าวกินสามมื้อ เนี่ย ทางวัดมีข้าวให้กินสามมื้อกินจนอ้วนเลยอ้วนขึ้นแล้วก็มีมีงานให้ทำเล็กๆน้อยๆแต่ถามว่ามันคุ้มไหมกับชีวิตที่เสียไปเพราะการพนันคำว่าคุ้มมันไม่มีหรอก อยู่บ้านยังไงก็มีมีความสุขมากกว่าอยู่บ้านได้อยู่แบบอิสระอยู่กับพ่อแม่มีชีวิตที่อิสระเสรี มีงานทำมีเงินเดือนมีชีวิตที่อิสระเสรี มีชีวิตที่อิสระเสรีมากจนเกินไปไปเล่นไพ่ไปเข้าบ่อน แล้วก็ไปติดหนี้คนในบ่อนสุดท้ายก็ต้องหนีเพราะไม่มีเงินจะใช้หนี้ นี่คือการขาดการวางแผนการจัดการทางด้านการเงิน เลยทำให้ต้องหนีไปอยู่วัด นี่คือผลของการ ไม่รู้จักประมาณตน สาเหตุของการไม่มีเงินเก็บคือหนึ่ง ไม่ไว้วางใจในคู่ครองการบริหารจัดการไม่ดีไม่มีความมั่นคง ไม่ให้ความสำคัญกับการเก็บออม มีรายได้ที่ไม่มั่นคง ผลกระทบของการไม่เก็บเงิน หนึ่ง ขาดความมั่นคงทางการเงินไม่มีเงินสำรองในยามฉุกเฉิน อาจทำให้ขาดอิสระในการตัดสินใจการหาเงิน อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในการ ใช้ชีวิตกับครอบครัวไม่มีเงิน ก็ทำให้ทะเลาะผัวเมียทะเลาะกันเพราะเรื่องเงินก็เยอะอยู่กินกันมาสี่สิบปีห้าสิบปีผู้ชายตกงานไม่มีงานทำประกอบกับอายุมากแล้วมีโรคประจำตัว ทะเลาะกับเมียเมียจะไล่ออกจากบ้านให้ไปอยู่วัด เพราะว่าผู้ชายอ่ะไม่มีงานทำไม่มีเงินเดือน ถามว่าปัญหาเนี้ยเจอได้ทุกครอบครัวใช่ไหม มันเป็นปัญหาที่เจอได้ในทุกประเทศ ปัญหาทางด้านการเงินทำให้สถานภาพทางครอบครัวเนี่ยแย่ มีการบริหารจัดการเรื่องการเงินไม่เป็นระบบและไม่รู้จักการเก็บออม การไม่เก็บออมเงินมีผลกระทบคือหนึ่งทำให้ขาดความมั่นคง ไม่มีเงินสำรองในยามฉุกเฉิน ทำให้ขาดอิสระในการตัดสินใจ ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในครอบครัว มีหลายวิธีในการสร้างรายได้ขึ้นอยู่กับทักษะ เช่น มีความสามารถในการทำขนม มีความความสามารถในการทำขนมหม้อแกง ก็คือการหารายได้พิเศษจากความสามารถเฉพาะตัว เริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง ทำงานประจำหรือฟรีแลนซ์ ลงทุนหุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์ สร้างคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดีย ขายสินค้าออนไลน์ หรือขายสินค้าในตลาด ใช้ความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองมาหารายได้ การบริหารเงินที่ดีสามารถช่วยให้คุณจัดการการเงินส่วนบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่ง นี่คือคำแนะนำที่สำคัญหนึ่ง ตั้งเป้าหมายทางการเงิน กำหนดเป้าหมายระยะสั้นระยะยาว เช่น ออมเพื่อชำระหนี้ ออมเพื่อลงทุน สอง จัดทำงบประมาณ ติดตามรายได้และรายจ่าย เพื่อให้ทราบว่าคุณใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง สาม แบ่งเงินออม แบ่งเงินบางส่วนสำหรับการออมและลงทุน สี่ ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ตรวจสอบและลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น เพื่อให้มีเงินเหลือสำหรับการออมและการลงทุน ห้า ชำระหนี้ หากคุณมีหนี้สินควรชำระหนี้ให้ตรงเวลา และพยายามลดหนี้ให้เร็วที่สุด การบริหารเงินที่ดีสามารถช่วยให้คุณมีเงินเหลือสำหรับการลงทุนและการใช้หนี้ในอนาคตได้ค่ะ ความสำคัญของการออมเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจ และมีความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้คุณเนี่ยมีสติมากขึ้นและเข้าใจว่าคนที่ไม่มีเงินเนี่ยบางทีเนี่ยเขาเข้าหาคุณเพราะเพราะว่าเขาหวังจะปอกลอกเงินของคุณ เมื่อคุณน่ะไม่มีเงินน่ะ คุณก็พยายามจะหาผลประโยชน์จากคนอื่น และเมื่อคุณมีเงินเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนอื่นก็หวังหาผลประโยชน์จากคุณ ถ้าคุณเนี่ยถูกหวยได้เงินเป็นล้านเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปบอกใคร เมื่อคุณมีเงินก็ไม่จำเป็นต้องไปบอกใคร เพราะการมีเงินเนี่ยบางครั้งมันก็เป็นภาพสะท้อนว่าคุณน่ะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ชีวิตของคนในประเทศไทยที่มีความยากจนเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือว่าเขาบริหารจัดการไม่เป็น ติดหนี้ ติดการพนัน ติดเหล้า ติดยาเสพติด จึงส่งผลกระทบต่อชีวิตและอนาคตของเขาเอง ชีวิตของคนเนี่ยจะเสื่อมสภาพลงอ่ะเมื่อใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย ขาดการวางแผน ใช้จ่ายเงินเกินตัว ไม่รู้จักการเก็บออม การไปบวชเพื่อหนีหนี้ การไปบวชพระเพื่อหนีหนี้ หรือการไปบวชพระเพื่อหนี หนี อ่า บางคนไปบวชเนี่ย เพราะมีปัญหากับพวกค้ายาเสพติด บางคนไปบวชเพราะหนีเจ้าหนี้เนี่ย มันก็เป็นแค่การแก้ปัญหาแบบเฉพาะหน้าหรือขอไปที ไม่ได้ช่วยให้อะไรอะไรมันดีขึ้น การแก้ปัญหาเนี่ยก็คือว่าเราต้องแก้ที่ต้นเหตุ แต่ถ้ามันไม่มีก็คือมันไม่มี ไม่ใช่ว่าอยากจะทำบุญแล้วไปกู้ธนาคารเอาเงินมาทำบุญ หรืออยากจะทำบุญแล้วก็ไปโกงเงินสหกรณ์มาทำบุญ ไปเอาเงินในสหกรณ์ ไปเอาเงินของคนอื่นมาทำบุญ แบบนี้มันไม่ได้บุญแต่มันได้บาป เพราะว่าไปปล้นเงินของคนอื่นแล้วเอาเงินไปทำบุญวัด ซึ่งมันเป็นการฉ้อโกงมันไม่ได้บุญ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ